จังหวัดชลบุรี สองแม่ค้าเตือนภัยมิจฉาชีพหลอกสั่งของตีสนิทก่อนจะมาเสนอน้ำมันพืชราคาถูกพอรู้ทันทิ้งของที่สั่งไว้แล้วรีบหนีไปอย่างรวดเร็วฝากเตือนอย่าหลงเชื่อน้ำมันราคาถูกไม่มีจริง เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังร้านขายลูกชิ้นทอดและร้านขายลาบที่ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหลังทราบว่ามีมิจฉาชีพมาหลอกสั่งอาหารแล้วทำทีมาหลอกขายน้ำมันพืชราคาถูกให้กับแม่ค้าในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อมาถึงพบร้านขายลูกชิ้นทอดแบบรถพ่วงข้างและร้านขายลาบที่ตั้งอยู่ข้างกันโดยนางสาวปรางทิพย์ เกตวันอายุ ห้าสิบหก ปีแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดได้เปิดเผยว่าหลังจากที่ตั้งร้านเสร็จมีผู้หญิงเดินมาเหมือนลูกค้าปกติและได้เลือกลูกชิ้นใส่ในถาดหลายไม้และให้ตนทอดให้ในขณะที่กำลังทอดลูกชิ้นอยู่นั้นมิจฉาชีพก็เริ่มออกอุบายชวนคุยตีสนิทและพูดถึงเรื่องของแพงน้ำมันแพงจากนั้นได้แนะนำตนว่าพอหาน้ำมันพืชราคาถูกเพราะเพื่อนได้เอาออกมาจากโรงงานผลิตจึงได้ราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดสนใจไหมตนจึงไม่สนใจพอมิจฉาชีพคิดว่าตนไม่สนใจจึงได้เดินไปร้านค้าที่อยู่ติดกันโดยบอกว่าเดี๋ยวมาเอาลูกชิ้นที่สั่งไว้ค่ะ ทางด้านนางสาวจันทร์วิไลลักษณ์อายุ สามสิบหก ปีแม่ค้าขายลาบได้เล่าว่าหลังจากที่มิจฉาชีพสั่งลูกชิ้นทอดเสร็จพูดคุยกับแม่ค้าแล้วก็เดินมาหาตนที่ร้านและชวนพูดคุยตีสนิทก่อนจะออกอุบายขายน้ำมันพืชราคาถูกเหมือนกันโดยบอกว่ามีน้ำมันพืชราคา สี่สิบ บาทมาเสนอขายซึ่งถูกกว่าท้องตลาดในราคา เจ็ดสิบ บาทพอตนได้ยินราคาก็คิดแล้วว่า ไม่มีแน่นอน ตนจึงบอกปฏิเสธไปเหมือนกันจากนั้นมิจฉาชีพเห็นท่าไม่ดีก็รีบเดินหนีไปอย่างรวดเร็วโดยไม่เอาของที่สั่งไว้เลย ตนอยากฝาก ถึงพ่อค้าแม่ค้าให้ระวังตอนนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบในยุคเศรษฐกิจและของแพงๆแบบนี้จะมาเสนอขายของราคาถูกกว่าท้องตลาดเพื่อมาหลอกเอาเงินไปอย่างง่ายๆถ้าเราไม่เอาเราก็ไม่เสียเงินในกระเป๋าแน่นอน News24 สถานีประชาชน วิสารภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน